เดินเข้ามาเลยได้ไหมหรือจะอยู่ข้างนอก
ฮัลโหล test สัญญาณครับ test เสียงค่ะหนึ่งสองสามเขาส่งหัวยังลูก หนึ่งสองสามสี่ห้า
ค่ะวันนี้ก็ทนายรณรงค์ก็เดินทางมาที่สภ.ปากเกร็ดแล้วนะคะเนื่องจากว่าทนายรณรงค์เนี่ยเรียกว่าเป็นเป็นหนึ่งในผู้เสียหายเนาะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ร่วมบริจาคเงินด้วย
ถอดออกนะจะได้ชัดๆ
บังไปปะ ได้ไหมครับ
เมื่อยเปล่าพี่เปา
เออ
ลุกลุกไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบังเขา ไปเถอะ
ค่ะวันนี้ทนายเดินทางมาทำอะไรยังไงบ้าง
คือมาติดตามความคืบหน้าคดีของคุณฌอน บูรณะหิรัญนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ครบกำหนดออกหมายเรียกครั้งที่สองแต่ทราบว่าได้มาที่โรงพักแล้ว เดิมเนี่ยทนายรณรงค์ตั้งใจจะทำหนังสือมาสองฉบับฉบับแรกก็คือกรณีคุณฌอนไม่มาก็จะขอให้ตำรวจใช้ตำหน้าตามปวิอาญามาตราหกสิบหกขอศาลออกหมายจับแต่เมื่อคุณฌอนมาก็ต้องมาขอติดตามความคืบหน้าคดีว่าวันนี้มาให้การว่า รับสารภาพหรือปฏิเสธว่าอย่างไรบ้าง ตามสิทธิที่พึงมีครับเพราะว่าที่ผ่านมามีแรงกดดันมายังพนักงานสอบสวนและก็ทางตำรวจที่โรงพักปากเกร็ดค่อนข้างเยอะ จะมาสอบถามได้ว่ามีผู้ใหญ่ที่ไหนมากดดันตำรวจในพื้นที่หรือเปล่า
ทราบได้ยังไงคะว่ามีแรงกดดันจากตำรวจเนี่ย
เรามีข้อมูลอยู่ครับ มีแรงกดดันค่อนข้างจะหนักมาที่โรงพักปากเกร็ดเลยครับในการทำคดีนี้ ทั้งๆที่เป็นคดีที่ประชาชนสนใจก็ไม่น่าจะมากดดันตำรวจกันนะครับอยากให้ทำแบบตรงไปตรงมา
พอจะบอกได้ไหมคะว่ากดดันรูปแบบไหนใครกดดันเนี่ยค่ะ
คือแรงกดดันนั้นทำให้ผมไม่ทราบความคืบหน้าในทางคดีครับ ซึ่งในฐานะที่เป็นคนแจ้งความกล่าวโทษเนี่ยก็ควรจะมีสิทธิ์รู้ เนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นตำรวจเขากดดันมาที่ทางตำรวจที่โรงพักอีกทีหนึ่งแต่อย่าไปเอ่ยชื่อเขาเลยครับ เรื่องนี้ให้ไปถามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติดีกว่า
แล้วถ้าวันนี้เรามีนัดเจอคุณพอเราจะถามอะไรบ้าง
ผมติดใจอย่างเดียวครับที่ผมต้องมาก็คือ คุณฌอนพูดในคลิปบ่อยๆว่ามีผู้ใหญ่ มีผู้ใหญ่มีผู้ใหญ่ ผมอยากทราบว่าผู้ใหญ่ที่คุณฌอนอ้างถึงเนี่ยผู้ใหญ่คนนั้นชื่ออะไรเป็นใครยศอะไร เป็นตำรวจหรือไม่เพราะผมกลัวว่าผู้ใหญ่จะมายุ่งกับคดีนี้ครับ
แล้วทนายกังวลไหมครับว่าผู้ใหญ่ที่พูดถึงนี่เขาจะให้การช่วยเหลือทางคดีกับฌอนหรือเปล่า
ก็กังวลนะสิครับถึงได้มาตามเนี่ยครับ ไอ้เรื่องอื่นไม่ได้กังวลเลยครับเรื่องทุกอย่างก็ต้องว่ากันตามพยานหลักฐานเงินใช้จ่ายยังไงมันมี statement อยู่แล้วมันมีการใช้จ่ายเงินอยู่แล้วตรงไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็เป็นขั้นตอนทางกฎหมายแต่ถ้าผู้ใหญ่มากดดันเนี่ยตำรวจก็จะทำคดีได้ไม่เต็มที่ครับ
แล้วงี้อยากให้ทางเจ้าหน้าที่เขาดำเนินคดียังไงกับฌอน
คือตอนนี้ตอนนี้ทางโรงพักปากเกร็ดเนี่ยทำดีมากเลยนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่สังคมได้เห็นคุณฌอนมาที่โรงพักปากเกร็ดในขณะที่มีการไปแจ้งความไว้หลายท้องที่ปรากฏไม่มีที่ไหนคืบหน้าเท่ากับที่ปากเกร็ดเลย
ให้
เพราะงั้นเนี่ยผมยังเชื่อว่าที่ปากเกร็ดเนี่ยให้ความเป็นธรรมได้ทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับ เพียงแต่ขอให้อย่ามันมีผู้ใหญ่ที่ไหนมากดดันพนักงานสอบสวนเท่านั้นเอง
เอ่อแล้วยังมีอะไรบ้างที่ฌอนยังไม่ได้ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงที่ยังอาจต้องให้เขาเนี่ยได้ชี้แจงให้มันละเอียดที่มันชัดเจนมากกว่านี้เกี่ยวกับเงินบริจาคที่เชียงใหม่ฮะ
คือตอนนี้คำถามที่เป็นเผือกร้อนนะครับไอ้เงินบริจาคก้อนที่มันเหลืออยู่อ่ะแล้วก็ที่ที่มีสิบบาทของผมไปสมทบด้วยเนี่ยเมื่อไหร่จะเอาไปส่งมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสักทีจะได้จบปัญหาคงไม่ใช่ว่าคุณฌอนจะรอไฟป่าปีหน้าแล้วค่อยไปให้นะครับรับบริจาคปีนี้ก็ควรให้ปีนี้จะได้เสร็จสิ้นปัญหาของของเรื่องนี้ เนี่ยครับคือปัญหาที่ผมผมคาใจอยู่ คือรับมาแล้วอยากให้ไปจ่ายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้จบเรื่องครับเพราะเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรเลย
ขอบคุณครับ
ก็วันนี้มาเรื่องเงินก็ต้องเรื่องเงินเนี่ยแหละครับแต่ถ้าคุณฌอนไม่สบายใจสิบบาทของผมก็จะให้ผมคืนก็ได้นะครับหรือยังไงก็ส่งไปสมทบทุนกับกองกองทุนคุณฌอนก็ได้ครับ
โอเคครับ ครับเอกสารในซองที่เป็น
ค่ะก็วันนี้ทางทนายรณรงค์นะคะก็ได้เดินทางมาเพราะว่าเนื่องจากว่าทนายรณรงค์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่เรียกว่าร่วมบริจาคเงินให้กับ
ก็เป็นประเด็นการ
การบริจาคช่วยไฟป่าเชียงใหม่ของฌอน
ของอาญา
บูรณหิรัญด้วยจำนวนเงินสิบบาทเนาะก็แล้วก็ทนายรณรงค์เนี่ยก็เป็นเหมือนคนอีกคนหนึ่งที่มาแจ้งความด้วยนะคะ
ขอติดตามความคืบหน้า ใช่ถ้าถ้าเทียบกับปตที่คุณศรีสุวรรณไปแจ้งนะ
วันนี้ก็มาเพื่อที่จะ
ปตยังไม่เห็นมีอะไรชัดเจนเลย
ติดตามความคืบหน้าคดีแล้วก็อยากจะขอมาเจอฌอนบูรณหิรัญด้วยอยากจะสอบถามว่า
ตัวผมมันไม่มีนะเพราะว่าไม่ค่อยมีใครมายุ่งกับผม
ได้มีการนำเงินบริจาคเนี่ยไป
แต่ว่าเออรู้ว่าตำรวจ
ช่วยเหลือ
กดดัน
ตรงไหนหน่วยงานไหนแล้วบ้างนะคะ
ใช่ครับจากคดีนี้
เดี๋ยววันนี้ถ้าได้เจอฌอนอยากจะคุยอยากจะถามอะไรฌอนเป็นพิเศษไหม
จำได้ไหมว่าผมเป็นลูกศิษย์คุณฌอนผมเคยโอนตังไปเรียนกับคุณฌอนจำได้ไหม ในคำถามแรกเลย
ครับที่อยากจะถามเขาเรื่องเงินสิบบาทเนี่ยนะฮะ
เออผมเคยสมัครเรียนคอร์สคุณฌอน จำผมได้ไหมรุ่นแรกของคุณฌอนเลย ตอนนั้นจ่ายตังค์ไปตั้งเป็นหมื่นไม่ได้เจอวันนี้ได้เจอตัวแล้ว
แล้วอย่างอื่นมีอีกไหม
สิบบาทของผมอะถ้าคุณฌอนไม่สบายใจก็คืนผมก็ได้แต่ว่าผมอยากให้เอาเงินก้อนนี้ไปรวมกับกองทุนบริจาค
นอกจากจะถาม
คิดว่าหลักฐานที่ฌอนเอามาชี้แจงวันนี้จะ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 ตอบสังคมได้ไหม
วันนี้ผมก็ตอบแทนสังคมไม่ได้นะแต่เพราะว่ามันมีมันมีมันมีการหัก เรื่องบัตรเครดิตอันนี้แหละผมว่าคุณฌอนจะลำบากหน่อย แล้วก็ไฟป่ามันดับมาต้องหลายเดือนแล้วอะยังไม่เอาไปให้กับกองทุนที่เกี่ยวข้องเลยอันนี้ลำบากหน่อยในเรื่องของเจตนานะ
ค่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวทาง ทางทนายรณรงค์ก็จะต้องรอฌอนก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ฌอนกำลังให้ปากคำกับทางผู้กำกับอยู่นะคะแล้วก็นำข้อมูลพยานหลักฐานที่เตรียมมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อที่จะตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงรายละเอียดต่างๆด้วยตามที่ถูกแจ้งความไปตอนนี้เดี๋ยวยังไงคงต้องรอก่อนว่าฌอนจะคุยอีกนานไหมหรือว่าทนายรณรงค์เนี่ยจะสามารถขอเข้าไปในห้องที่กำลัง ที่ฌอนกำลังให้ปากคำอยู่ได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวคงต้องรอก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทนายรณรงค์บอกว่าถ้าหากว่าฌอนให้ปากคำเสร็จแล้วเนี่ยตัวทนายก็อยากจะขอเจอฌอนขอพูดคุยกับฌอนจะได้ถามในทุกๆข้อสงสัยทุกคำถามที่ตัวเองสงสัยอยู่กับฌอนไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาคเนี่ย มีการนำไปมอบให้กับหน่วยงานไหนแล้วบ้าง แล้วก็ ในรายละเอียดต่างๆเนี่ย ก็ให้ฌอนเนี่ยชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ประชาชนไปเลยส่วนเรื่องที่ว่า มีฌอนมักจะอ้างว่ามีผู้ใหญ่ รับรู้ในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมของฌอนผู้ใหญ่ท่านนั้นเนี่ยเป็นใครหรือว่ามีผู้ใหญ่คนไหนอยู่ข้างหลังหรือเปล่าตรงนี้คือสิ่งที่ทนายรณรงค์เนี่ยสงสัยแล้วก็อยากจะมาคุยกับคุณฌอนแล้วก็อยากจะมาถามกับฌอนนะคะ
ยัง
อย่างอย่าง
ผมออกไปเนี่ยผมจะขออนุญาตว่า ผมจะขอให้ทาง ฌอนไปเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
แต่รบกวนว่าเรายังอย่าเพิ่งถ่ายทำหรือว่าอย่าเพิ่งอะไรได้ไหมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวกระบวนการสอบสวนจะนาน ได้ไหมขอเวลา
ไปเข้าห้องน้ำ
ไม่เกินสิบนาทีให้เขาไปเข้าห้องน้ำนิดหนึ่ง นะจะถ่ายรูปถ่ายได้แต่ว่าอย่าเพิ่งสัมภาษณ์อย่าเพิ่งถามอะไรกันเพราะว่าเพราะการสอบสวนจะได้ต่อเนื่องครับ โอเคไหม
เปิดทางเข้าห้องน้ำนะครับผม
ก็ทนายความของฌอนนะคะออกมาบอกกับสื่อมวลชนว่าเดี๋ยวฌอนจะออกมาเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งขอสื่อเนี่ยอย่าเพิ่งเข้าไปรุมเร้าเขาหรือว่าเข้าไปรุมถามเขาเพื่อที่จะให้ฌอนเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วจะได้กลับมาให้ปากคำกับทางเจ้าที่ต่อนะคะก็สื่อก็โอเคตกลงตามนั้นก็อาจจะแค่เก็บภาพเนาะแล้วก็ให้ฌอนเดินไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวฌอนจะออกมาเข้าห้องน้ำนะ ทนายความฌอนค่ะ ไม่ใช่ครูปรีชาเนาะ ตอนนี้ในห้องของผู้กำกับที่ใช้สอบสวนเนี่ยนะคะ ปิดไฟมืดอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมเตรียมตัวให้ฌอน จะต้องผ่านวงล้อมของสื่อมวลชนสักครู่หนึ่งเขาขอไปเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่เนี้ยทนายก็เดินออกมาบอกว่า ขอสื่อว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรุมนะถ้าฌอนเดินออกมาเพราะว่าฌอนแค่จะไปเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวกลับมาให้ปากคำต่อไม่อย่างนั้นถ้าสื่อรุมแล้วถามก่อนเนี่ยเดี๋ยวการให้ปากคำจะยิ่งช้าออกไปแล้วเดี๋ยวจะไม่เสร็จสักทีก็ขอให้รอว่าให้ปากคำเสร็จแล้วเดี๋ยวยังไงฌอนแล้วก็ทนายเนี่ยจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนภายหลังหลังจากให้ปากคำนะคะ
ส่วนมากจะเป็นภาพนิ่งกับ ก็ก็มีบรรยายนิดๆหน่อยๆนิดหน่อยแต่มากกันตอนนี้ก็ แต่อยู่นี่ก็ก็ก็ดีนะผมว่าเริ่มจากก่อน ถ่ายถ่ายไปวันถ่ายแล้วจบแล้วจบ
ใคร ทนายอ๋อ เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า
นานครับ ใช่ครับ
ตรงนี้คือผู้กำกับนะคะ
ใช่ครับแกมาทำเองแต่แกก็อ่าน
ไม่ให้ผู้กำกับ
แกก็ยังอ่านข่าว
ดำเนินการโอเคนะครับตรงนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบสวนรูปหลักฐานนะครับ นะครับขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะ
เบื้องต้นหลักฐานคุณฌอนก็เป็นเรื่องของการที่จะมาชี้แจงข้อกล่าวหาทั่วไปครับ
เขามีการชี้แจงเบื้องต้นยังไงบ้าง
ชี้แจงในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความผิดที่ถูกกล่าวหาสามข้อกล่าวหา ข้อกล่าวหาแรกคือข้อหาเรื่องพรบเรียรัย ข้อหาที่สองคือเกี่ยวกับการชี้แจงข้อหาเรื่องพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ที่สามคือการชี้แจงข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนครับ
ตอนนี้มีการรับสารภาพหรือว่าปฏิเสธอะไรแล้วหรือยังคะ
เบื้องต้นปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ
ทุกข้อกล่าวหา
ใช่ครับ
มีการนำหลักฐานอะไรมาให้ดูเพิ่มเติมไหมคะ
หลักฐานนำหลักฐานคือการมาชี้แจงทั้งสามข้อกล่าวหาครับ
ครับแล้วในในส่วนของเรื่องของ เงินบัตรเครดิตที่เขาตัดใน
อะไรนะครับ
เงินตัดประเด็นบัตรเครดิตเขาได้มีการชี้แจง
ตรงส่วนนี้ที่ท่าน สงสัยว่าทำไมถึงสอบนานเพราะเราต้องตอบ คำถามรวมทั้งหลักฐานทุกประเด็นให้ครบประเด็นที่ถามก็เป็นหนึ่งในคำถามครับ
หลักฐานที่เอาให้มาเยอะมากแค่ไหนคะ
เบื้องต้น ก็พอประมาณครับ
ประเด็นการสอบสวนเน้นไปที่เส้นทางการเงินใช่ไหมคะ
ใช้คำว่ารวบรวมหลักฐานทุกมิติครับ
ได้มีการแสดงสลิปบัตรเครดิตทุกอย่างเลยใช่ไหมคะรวมถึง statement ทุกอย่าง
เบื้องต้นตรงส่วนนี้ขอไม่ตอบนะครับเพื่อเป็นเรื่องของพยานหลักฐานในสำนวนนะครับเราจะเสนอทางกระบวนการยุติธรรมอีกอีกอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่าเขาไม่ยอมรับว่าอ่ามีการนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะ
ตรงส่วนนี้ยังไม่ได้ไปถามเพราะว่ายังมีเวลาต้องถามอีกเพราะว่าถามในประเด็นอื่นไปสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกชั่วโมงต่อไปก็จะถามในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ
เบื้องต้นตัวเงินที่ได้รับมาเนี่ยคือคือตรงกับที่เขาชี้แจงไปในคลิปวิดีโอไหมคะ
ขออนุญาตอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ
เขาเขาเครียดไหมคะผู้กำกับ
เขาก็ ปกติครับ
ปกติเนาะ
ครับ
แต่ว่ายินดีให้ความร่วมมือ
ยินดีให้ความร่วมมือครับ
เพียงแต่ปฏิเสธเฉย
ใช่ครับ
ๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ก็คือผู้กำกับสภ.ปากเกร็ดนะคะ ซึ่งผู้กำกับเนี่ยจะเป็นคนที่สอบปากคำฌอนเอง แล้วก็รับฟังถ้อยคำของฌอนเอง แล้วก็ตรวจสอบในเรื่องเอกสารหลักฐานที่ฌอนนำมาวันนี้เองด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ผู้กำกับก็บอกแล้วว่าได้มีการสอบในบางประเด็นไปแล้วก็ใช้เวลาไป สองชั่วโมงแล้วเนาะตั้งแต่เช้านะคะ ที่ฌอนเดินทางมาถึงเบื้องต้นเนี่ยฌอนปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาตามที่ถูกแจ้งที่มีผู้มาแจ้งความนะคะ เป็นข้อหาเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็พรบเรี่ยไร อีกข้อหาหนึ่งก็คือฉ้อโกงประชาชน ซึ่งตรงเนี้ยฌอนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา แล้วก็อยู่ระหว่างการชี้แจง แล้วก็ให้ปากคำกับทางเจ้าที่ตำรวจนะคะ เดี๋ยวยังไงคงต้องรออีกสักครู่หนึ่งว่า จะใช้ระยะเวลาในการสอบปากคำเนี่ยนานแค่ไหนเนาะ ก็ไม่รู้ว่าถ้านานเกินไปเนี่ยฌอนอาจจะถ้าสื่อยังรอเยอะไม่แน่ใจว่าฌอนจะมีออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหรือเปล่าก่อนจะกลับเข้าไปให้ปากคำอีก แต่เมื่อสักครู่ทนายก็บอกแล้วเนาะว่าอยากจะให้สอบปากคำให้แล้วเสร็จเลยในในระยะเวลาเดียวในวันนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วเนี่ย สามข้อหา ใช่ ถ้าเสร็จให้ปากคำเสร็จแล้วถึงจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่อไปนะคะ เดี๋ยวรอดูเห็นบอกว่าฌอนจะออกมาเข้าห้องน้ำแต่ว่ายังไม่เห็นออกมาเนาะเดี๋ยวรอก่อน จะได้เจอฌอนก็วันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่มีกระแสดราม่าเนี่ยที่ฌอนออกมาแสดงตัวต่อสาธารณชนใช้คำนี้เลยเนาะต่อหน้าสื่อด้วยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็มีการโพสต์คลิปออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ของตัวเอง นะคะ แต่ว่านี่ก็เหมือนเป็นครั้งแรกที่เขาที่เขาได้มาแสดงตัว อ่ะเดี๋ยวฌอนจะมาเข้าห้องน้ำเฉยๆนะคะ ซึ่ง ทนายก็ขอสื่อว่าอย่าเพิ่ง รุม รุมถามคำถาม อ่ะ นึกว่าจะมาแล้ว
เปิดเปิด
อ่ะ
จะเปิดเปิดไม่ออก
ขอโทษนะครับพอดีเรื่องเข้าห้องน้ำไม่ได้เข้าแล้วอยากจะ
ไม่เข้าแล้ว
อยาก สอบให้เสร็จ
อ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะโอเค สรุปทนายบอกว่าไม่เข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ก็ภูมิกับท่านอยากจะสอบให้เสร็จเลย ฌอนก็ยินดีที่จะอยากสอบให้เสร็จเลยเหมือนกัน แล้วเดี๋ยว น่าจะได้ออกมาทีเดียวพร้อมกัน โอเค เดี๋ยวคงต้องรออีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไง แล้วฌอนออกมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวอีจันจะรีบไลฟ์สดแล้วก็รายงานให้ทราบ เราก็มารอติดตามกันด้วยนะคะ